How to กว่าจะได้แสดง Ep สอง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับก้องอีกเช่นเคยในก้องโลก Channel นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผม How to กว่าจะได้แสดง Ep หนึ่ง นะครับผมว่าจะส่งงาน cast ต้องมีอะไรบ้าง ก็บอกไปแล้วนะครับว่ามี comp card มีวิดีโอแนะนำตัวรวมไปถึงนะครับผมโปรไฟล์ของตัวเอง Ep สอง เราจะมาพูดถึงนะครับว่าการค้นหาลุคตัวเองเป็นยังไง หลายคนจะได้เหตุผลก็คือไม่ตรงคาแรคเตอร์คาแรคเตอร์ไม่ถึงบ้างนะครับผมรวมไปถึงเหตุผลอื่นๆต่างๆ นานาเพราะกันวันนี้กันในเรื่องของการค้นหาลุคหรือคาแรคเตอร์ตัวเองเพื่อที่จะส่งงานได้มีโอกาสที่จะ confirm หรือได้เข้าไป cast มากขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาในการที่ไปส่งงานที่ไม่ตรงคาแรคเตอร์ตัวเองนะครับที่มีโอกาสหรือเปอร์เซ็นต์น้อยในการที่จะได้งานพูดถึงการค้นหาคาแรคเตอร์เนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเองแสดงในระดับแบบไหนนะครับผมการที่จะรู้ว่าตัวเองแสดงในระดับแบบไหนนะครับหนึ่งคุณต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำงาน หรือมีทางง่ายๆมากกว่านั้นก็คือคุณต้องไปลงเรียนการแสดงเพื่อค้นหาคาแรคเตอร์การที่จะประเมินตัวเองได้ดีมากที่สุดต้องอาศัยประสบการณ์นะครับต้องผ่านการ cast นะครับหรือผ่านจากคุณครูที่สอนการแสดงของเราเนี่ยท่านจะเป็นคนลงคาแรคเตอร์ให้เราได้ชัดเจนมากที่สุดว่าเราสมควรไปทางไหน เขาก็จะสามารถเจาะจงได้มากขึ้นว่าเราควรที่จะไป cast หรือส่งคาแรคเตอร์ไหนของเราเอง การค้นหาคาแรคเตอร์แบบนี้ไม่ใช่การอุปโลกขึ้นนะครับผมหลายคนจะเข้าใจว่าโอ๊ยฉันหล่อฉันสวยฉันต้องส่งคาแรคเตอร์หล่อสวยฉันดูแพงฉันดูเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพวกเนี้ยนะครับผมหลายอย่างหลายคาแรคเตอร์หลายความคิดที่เราสร้างขึ้นอาจจะไม่ตรงคาแรคเตอร์ของตัวเองอย่างก้องเองเนี่ยตอนแรกก้องก็ไม่ก้องก็ไม่รู้เองนะก้องก็ไม่รู้ว่าตัวเองมาคาแรคเตอร์สายดราม่าสายภูทรสายต่างจังหวัดสายแบบคนใสซื่อบริสุทธิ์ธรรมดาไม่มีพิษมีภัยนะครับถึงแม้ในใจนะครับผมอาจจะเป็นคนติดดินนะครับติดดินไม่ใช่แบบว่าคนง่ายๆนะครับผมก็คือเป็นคนต่ำช้านั่นเอง <laughs> คาแรคเตอร์ของก้องเนี่ยเขาเรียกว่าหนุ่มภูทรนะดูจากหน้าตาแล้วก็ภูทรพอสมควรนะครับ ครับแต่อยู่ในลุคที่ดูดีนะครับผมก็พูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านเขาก็เรียกว่าคนที่หน้าตาดีที่สุดในหมู่บ้านต่างจังหวัดผมเด็กต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดจะไปส่งคาแรคเตอร์ที่ โอ้โห smart หล่อดูแพงอ่ะไม่ได้ อันเนี้ยคือข้อห้าม หรือจะไปส่งในคาแรคเตอร์ของตลกหน้านิ่ง หน้าตายอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยพวกเนี้ยมันจะเป็นคาแรคเตอร์ที่เจาะจง สายงานแต่ละรูปแบบที่ก้องแบ่งได้ก็จะมีอยู่สี่สายนะครับ มีสายของโฆษณานะครับผม สายของละครนะครับผมสายของภาพยนตร์นะฮะ แล้วก็สายของซีรีส์โฆษณาที่เป็นสายที่ค่อนข้างที่จะคัดคาแรคเตอร์หนักที่สุด และต้องชัดเจนมากที่สุด ง่ายๆก็คือเห็นตั้งแต่กิโลเมตรไกลๆนะครับ ก็จะรู้ว่าคนเนี้ยลักษณะเป็นยังไง อาทิเช่นแบบผู้ชายมาแนวแบบแว้น boy สกอย girl ตัดหน้ามาผมบ๊อบมาอย่างเงี้ยเราเห็นตั้งแต่กิโลเมตรไกลๆเราก็ขำแล้ว อันนี้คือคาแรคเตอร์ชัดเจน หรือรวมไปถึงว่า โอ้โห คนนี้โอ้โหเห็นตั้งแต่หนึ่งกิโลเมตรไกลๆออร่ามาแบบพุ่งมากหล่อดูดีคือใส่แบบ ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนยังดูแพงยังดูคุณหนูยังดูรวย อันนี้คือคาแรคเตอร์ดูแพง แต่ถ้าคาแรคเตอร์เศร้าคาแรคเตอร์ดราม่าหรือคาแรคเตอร์ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนมาก อาจจะด้วยผิว อาจจะด้วยโครงร่าง อาจจะด้วยรูปร่างนะครับผมหน้าตาเป็นส่วนประกอบทั้งหมดที่จะลงคาแรคเตอร์ให้เป็นเราชัดเจน อย่างก้องเองให้ทุกคนดูชัดๆนะครับ อ่ะให้ทุกคนดูกล้องนะครับ อย่างอย่างก้องเองเนี่ยคาแรคเตอร์ของก้องดูนะฮะก้องเป็นคนที่ตาเศร้านะครับ ตาเศร้ามีอยู่สองรูปแบบก็คือเป็นคนที่ตาร้องไห้ตลอดเวลาก็คือน้ำในตาเยอะกับตาตกนะครับผมตาตกหรือตาง่วงนอน พวกนี้จะอยู่ในคาแรคเตอร์ของเศร้าเหมือนกันคาแรคเตอร์พวกนี้จะไปอยู่ในสายคาแรคเตอร์ของดราม่านะครับถ้าเขาค้นหาคาแรคเตอร์ที่คนหน้าต่างจังหวัดอย่างเงี้ยหน้าใสซื่อหน้าบริสุทธิ์หน้าไม่มีพิษมีภัย อันเนี้ยก็จะมีโอกาสได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันถัดมานะครับโครงร่างทั้งหมดของหน้านะครับโครงร่างทั้งหมดของหน้าอย่างก้องเองเนี่ยนะครับ ขากรรไกรมีโหนกแก้มมีนะครับผมสันจมูกก็มีเพราะหมอคุณหมอทำมาให้ คนจะเห็นนะครับว่ากล้องเป็นคนตาเศร้านะครับเป็นคนตาตกนะฮะนี่คาแรคเตอร์ก็มาชัดเจนจากตาแล้วนะครับผมสองโครงหน้านะครับเป็นคนโครงหน้าเหลี่ยมคางแหลมนะครับเป็นคนโครงหน้าของคนต่างจังหวัดนะฮะแต่ถ้าในแบบกลับกันถ้ากล้องเป็นคนไม่ใช่ตาเศร้าแบบนี้ไม่ใช่คนตาตกกลายเป็นคนตาชั้นเดียวเฉียวเฉียวคมคมและหน้าเหลี่ยมก็จะกลายเป็นคาแรคเตอร์แบบโมเดลขึ้นมาทันทีเป็นคาแรคเตอร์เฉี่ยวขึ้นมาทันทีนะครับหลักๆแล้วเนี่ยสำหรับก้องเองก้องคิดว่าคาแรคเตอร์ที่มาชัดเจนเนี่ยจะมาจากตาเป็นอันดับแรกนะครับโครงของหน้ามาเป็นอันดับสองแล้วก็ total look ทั้งตัวนะมาเป็นอันดับที่สามที่จะสร้างเป็นคาแรคเตอร์นะประสบการณ์ของก้องเองเนี่ยที่เจอกับตัวเองจริงๆเนี่ยช่วงแรกๆที่ส่งงานโอ้โหส่งลุคสวยหล่อดูแพงลุคดู smart ลุคดูสดใส ผลปรากฏว่า feedback กลับมาตกรอบแรกครับ ส่งงานแรกๆต้องตกรอบแรกเลย ไม่ได้รับการคัดเลือกตั้งแต่รอบแรกจากโมเดลลิ่งด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเราส่งงานไม่ตรงกับคาแรคเตอร์ของตัวเอง อย่างที่ก้องบอกไปตั้งแต่คลิปแรกขั้นตอนการส่งงานหลังจากที่เราส่งข้อมูลของเราทั้งหมดให้โมเดลลิ่งโมเดลลิ่งก็จะคัดในรอบแรกนะครับ เพื่อส่ง casting ในส่วนของ casting เขาก็จะคัดคนที่ตรงคาแรคเตอร์ที่เขาอยากจะได้ในงานนั้นๆ โฆษณาจะเห็นในสื่อออนไลน์รวมไปถึงในโทรทัศน์ไม่กี่วินะครับ จะไม่ได้เห็นนาน ดังนั้นคาแรคเตอร์ชัดเจนของนักแสดงก็จะช่วยให้คนดูเข้าใจได้ชัดเจนภายในไม่กี่วินะครับ นั่นคือ process ของการทำงานโฆษณาเขาก็เลยจะต้องค้นหาคนที่คาแรคเตอร์ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมชัดเจนมากๆ เห็นแล้วรู้เลยว่าคนเนี้ยคือคาแรคเตอร์แบบไหน คาแรคเตอร์ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมมันส่งผลต่อ Product ด้วย Product แต่ละ Product นะครับผมเขาก็จะมีคอนเซปต์แต่ละคอนเซปต์ของ Product นั้นต่างกัน ถ้าเป็นโฆษณาของรถนะครับ โฆษณารถตัวนี้ออกมาเป็นรุ่นของสปอร์ตนะคาแรคเตอร์แบบกล้องไปเล่นก็ไม่ได้ ถูกป่ะครับผม โอ้โห เดินลงออกจากรถเปิดประตูปึ้งออกมาปุ๊บ หน้าเศร้าขนาดนี้มันก็ไม่ได้ ถ้าเปรียบเทียบกันกับเอาคนที่คาแรคเตอร์แบบโมเดลเลยหน้าหล่อพรีเมียมดูสปอร์ตดูเท่ดูคือ elegant ดูแบบเทพบุตรหล่อมากเห็นยังไงก็หล่อมากนะครับผมเดินลงมาจากรถมาปุ๊บ มองกล้องปุ๊บโอ้โหโคตรหล่อไปในทางเดียวกันกับทาง Product อย่างเงี้ยอีกทางหนึ่งถ้าโฆษณาต้องการเป็น normal นะครับผมเป็นความ real จริงๆ ยกตัวอย่างเช่นงานโฆษณาประกันนะครับผมงานโฆษณาประกันเนี่ยนะครับถ้าจะเอาคนหล่อพรีเมียมเนี่ยนะครับมาเป็นตัวแทนเดินขายประกันในสื่อโฆษณาอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับดังนั้นนะครับโฆษณาก็จะต้องออกมาใช้นักแสดงที่ค่อนข้างหน้าคาแรคเตอร์ออกไปทางคนซื่อๆมี background ในการที่จะต้องมาทำงาน มีความฝันต้องทำงานเป็นตัวแทน แล้วมีความหวังดีๆให้กับตัวลูกค้า อันเนี้ยคือความจำเป็นของการคัดนักแสดงที่มีคาแรคเตอร์ชัดเจนนะครับ ในสายโฆษณาก็จะเป็นแบบนั้น ละครซีรีส์กับภาพยนตร์ก็จะคล้ายกันแต่ในสามสายนี้จะเป็นสามสายที่มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง วัดกันอีกทีตอนที่แสดงนะครับ ว่านักแสดงคนนี้สามารถฉีกกฎของตัวเอง สามารถไปได้ถึงตัวละครที่เขาต้องการจะให้เล่นได้ยังไง ถ้ากล้องเล่นเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาโดยที่เอาความฝันเข้ามา มาทำงานในเมืองกรุงนะครับ ก็จะเป็นคาแรคเตอร์ที่ใกล้เคียงมากก็จะแบบ แล้วดูอีกแบบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราจะค้นหาคาแรคเตอร์ไปแล้วนะครับ องค์ประกอบภาพรวมอื่นๆมันก็จะต้องได้ด้วย ในส่วนของการดู total look ของตัวเองเนี่ย มันค่อนข้างที่จะต้องลงรายละเอียดพอสมควรมากๆ เพื่อที่จะให้คาแรคเตอร์ของเรานะชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีในส่วนของทรงผม สีผม การแต่งหน้า สีผิว รูปร่างนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนประกอบทำให้คาแรคเตอร์ของเราชัดเจนมากขึ้น ถ้ากล้องส่งงานเป็นวัย first job หรือวัยทำงานแล้วเริ่มทำงานใหม่ การทำทรงผมแบบนี้ ก็อาจจะไม่ทำให้คาแรคเตอร์เราชัดเจน แต่นี่ครับแค่เปลี่ยนทรงผมคุณก็จะคาแรคเตอร์เปลี่ยนทันที เห็นไหมครับว่ากล้องดูเป็นคนมีอายุมากขึ้น เพราะว่าการเสยผมเปิดขึ้นนะครับ การเก็บผมให้เรียบร้อย การเซ็ตผมให้เรียบร้อยนะครับ รวมถึงมีหนวดด้วย ยิ่งทำให้เราดูอายุมากขึ้น การส่งงานที่เป็นวัยเด็กนะครับ ช่วงของวัยรุ่นจนถึงวัยของมหาลัยเนี่ย ไม่ควรมีหนวดแบบนี้ เพราะการมีหนวดจะทำให้เราดู อายุมากขึ้น ถ้าเป็นส่งลุคของมัธยม ทรงผมนี้ใช้ได้ การเอาผมลงมาผมตรงแบนๆไม่เซ็ตผม นั่นคือทรงผมของเด็กวัยทั่วไปนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือใบหน้าจะต้อง ดูนะฮะ ตอนนี้มีสิวได้ไหม ได้ นะครับ มีสิวได้นะฮะ แต่สิ่งสำคัญนี่ครับ แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่หนวด มานะครับผม เห็นไหมครับ พอโกนหนวดออกกลับมาทรงผมเดิม มันก็จะมีความ younger มากขึ้น มันก็จะมีความเด็กมากขึ้น นอกจากในเรื่องของทรงผม การแต่งหน้า แล้วก็พวกหนวดพวกเคราต่างๆ ของคุณผู้ชายนะครับผมของคุณผู้หญิงก็เหมือนกัน ผู้หญิงไม่ควรจะแต่งหน้าจัดคาแรคเตอร์ที่ส่งเป็นของในช่วงของวัยรุ่นนะครับ จนถึงวัยมหาลัย มันก็จะกลายเป็นคนดูหน้าแก่หรือว่าเป็นวัยทำงานจนเกินไป ในส่วนของ total look ข้างหน้าแล้วนะครับ ยังมี total look ของการแต่งตัวด้วย การที่คุณมีชุดแล้วคุณได้ใส่ชุดนั้นถ่ายในคาแรคเตอร์ของช่วงวัยที่คุณจะส่ง มันทำให้ casting นะครับ หรือว่าคนที่คัดเลือกนักแสดงเนี่ย เห็นลุคคุณได้เต็มชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าถ้าคุณไปใส่ชุดนะครับผมในคาแรคเตอร์นั้นแล้วคุณจะเป็นยังไง รูปที่คุณถ่ายทำ comp card ไปนะครับ รูปพวกนั้นนะ อย่าแต่งหน้าจัดนะครับ อย่าแต่งรูปเป็นอันขาด ใน comp card ห้ามแต่งรูปโดยใช้แอปเป็นอันขาด รูปใน comp card กับวิดีโอแนะนำตัว เราจะต้องเหมือนในนั้นเป๊ะ ทั้งส่วนสูง ทั้งน้ำหนัก ห้ามโกหกเป็นอันขาด เพราะว่าถ้าโกหกแล้วถ้าเขาเจอตัวจริง คุณอาจจะได้เสียเวลาการไป cast โดยที่คุณไม่ได้อะไรเลย ถ้ามีการเปลี่ยนทรงผม มีน้ำหนักขึ้นน้ำหนักลด หรือมีการเปลี่ยนแปลงของตัวเองจะต้องแจ้งอัปเดตกับทาง casting อันเนี้ยเป็นเรื่องค่อนข้างซีเรียสในการส่งงานมาก ๆ เราทำงานเราไม่ได้ทำคนเดียว เราทำงานทำเป็นทีมนะครับ ถ้ามีจุดบกพร่องแม้แต่จุดเดียว ทั้งทีมจะต้องรับผิดชอบทั้งหมด เราจะต้องเห็นใจทางทีมงานเป็นร้อยชีวิตในการที่จะต้องมาถ่ายทำเรา ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าใครอยากจะเห็นก้องทำคลิปวิดีโอแบบไหน หรืออยากจะทราบข้อมูลอื่น ๆ ในด้านของการแสดงหรือว่าอื่นๆก็แล้วแต่ คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมเจอกันใน อี พี ถัดไปกับ How to กว่าจะได้แสดงนะครับ สวัสดีครับ
Want me do my two step.